ปาดเบิ่งเลยค่ะพุ่นน่ะ ออกเต็มเลยค่ะมื้อนี้ เห็ดผึ้งเขาเนาะค่ะ เห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งนาอยู่ เพียเก็บฟังห้องพี่ก่อน มาขอเห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ โอ้เป็นจุ่มเลยค่ะมึงเนี่ย ตาสวรรค์คัก โอ้ย เป็นจุ่มอยู่เนาะค่ะตาสะออนคัก เห็ดผึ้งนกยูงหัวเขียวค่ะพี่น้องออกเป็นหมู่เลยค่ะ โอ้ยตาสะออนคักค่ะ ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลยเนี่ยโอ้โหพุ่นน่ะ เงาเดียว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้องกาสวัสดีในวันอังคารที่ยี่สิบสามนะคะเดือนกรกฎาคมนะคะพี่น้องพศหกสิบเจ็ดคือเก่านะคะเนาะ มื้อนี้กับพิกัดเก่าแล้วนะคะโคกประซับมงคลคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องกลับไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่าแล้วนะคะว่ามื้อนี้สาวแพรวสิมีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นเห็ดอีหยังแน่หน่อยหลายซ้ำใดเฮาก็ไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะไปค่ะ เอามาเบิ่งเห็ดชุดแรกของเฮาในมือนี้เลยค่ะก็เป็นเห็ดผึ้งเขา คือเก่าคือเดิมนะคะพี่น้องเห็ดชุดแรกก็ได้ นี่ค่ะเห็ดชุดแรกแหกมาในมือนี้ค่ะ ปาดเบิ่งเลยค่ะพุ่นน่ะ ออกเต็มเลยค่ะมือนี้ เห็ดผึ้งเขาเนาะค่ะ เห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งนาอยู่ เพียเก็บฟังห้องพี่ก่อน อืมตาสะออนคักค่ะพี่น้องค่ะ ดูนะ ดอก กำลังพอดีแกง เมื่อวานเข้ามาบ่เห็นโอ้ได้แต่หัวซ้ำดอกนะ แค่สิพยายามบ่เคลียร์เนาะค่ะพี่น้องไว้เก็บมือใหม่นำ เห็นดอกใดเราจะเอาดอกนั้นเนาะ เสียงนกฮ้องยามมื้อเช้าเนาะค่ะ บรรยากาศก็ดีๆค่ะ เห็ดก่อใหญ่ดอกนึงค่ะ มีอีกตูมหนึ่งค่ะ หุ้มเดียวกันเนาะค่ะ โอ้เบิ่งหากเห็ดค่ะพี่น้อง มาลุยเห็ดผึ้งเขาต่อค่ะ มื้อนี้คนหลายเป็นพิเศษเลยค่ะพี่น้องค่ะ ย่างไปใส่กับพ่อเพิ่นเนาะหาอยู่หากินไผมันล่ะค่ะ ดอกนี้แม่งกินค่ะ อันนี้ก็เอาบ่ได้ มาพอเห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ โอ้เป็นตุ่มเลยค่ะมึงเนี่ย ตาสวรรค์คัก โอ้ยตายตายตาย เห็ดทานค่ะ โอ้เห็ดทานสร้างกำลังออกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดข้างนอกเนาะค่ะ อีกสองดอก หมูเดียวกันเนาะค่ะ หมูมันเพิ่นเอาไปแล้วค่ะที่แรกสาแพรว่าแพรสิบ่เก็บบ่ดอกพี่น้องย่านบ่ได้เห็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เลย เก็บเอาดีกว่า เห็ดเผึ้งยุ่งดอกหนึ่งค่ะ เห็ดเผึ้งสาดค่ะ เห็ดเผึ้งนกยูงค่ะ นี่มีอีกสองดอกค่ะ เห็ดผึ้งสาดอีกค่ะ เห็ดผึ้งสาดอีกค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงค่ะดอกนึง นี่มีอีกดอกนึงค่ะ ดอกนี้ก็งามๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงสองดอกค่ะมองนี่ มันถาเฮาเนาะค่ะพี่น้องตะกี้มันยังไม่ทันได้ไงมันเห็นเฮามามันก็ไง <laughs> โอ้พวกนี้ดอกน้อยๆมัน บ่ใหญ่ดอกเด้อค่ะเนี่ย เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ ปาดเบิ่งขานี่ เพ่ความมูมันอีกสามดอก โว้หลายดอกอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้หัวหลุดซะเนาะแห้งหลุดง่าย มาเบิ่งเห็ดผึ้งตองหมู่นี่ค่ะเฮาสิเอาได้บ่ นี่เถาค่ะ มื้อนี้คนหลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง หลายเป็นพิเศษ เห็ดก่อค่ะเห็ดก่อขาต่ำ แกงแซ่บเพื่อนเนาะค่ะ ผึ้งตองอีกค่ะ มาเลยค่ะ มันออกเป็นมูเนาะค่ะ เถาเถา นี่ว่าเถาแข็งดีอยู่ค่ะเอาอยู่ เบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้อง เห็ดก่อขาต่ำค่ะ พุ่นน่ะกำลังเป็นตูมอยู่ค่ะ ปาดบักงามเลยค่ะ อืม เป็นจุ่มอยู่เนาะค่ะ ตาสะออนคัก มีรสชาติแซ่บด้วยค่ะเห็ดอันนี้ มันบ่แม่นเห็ดก่อขาแดงหื้นเนาะค่ะ อันนี้คือเห็ดก่อขาต่ำเนาะค่ะ โอ้เป็นจุ่มอีกแล้ว อันนี้เอาได้บ่ค่ะ เอาได้อยู่ อันนี้ก็เห็ดก้อน อีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่า แตกต่างกันกับบางหันอยู่ค่ะ อันนี้ขาเว้าเนาะ เว้าได้ดี อันนั้นหันก็เว้าอยู่ แต่ว่าอันนั้นเอิ้นเห็ดก่อขาต่ำแต่ชนิดนี้เขาเอิ้นเห็ดก่ออีหยังบุค่ะพี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เนาะค่ะเนาะ โอ้ไข่เห็ดละโงกเหลืองค่ะ ออกเป็นหมู่เลย จึงไปทำความสะอาดข้างนอกเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ ถือดอกกินไหนมันอยู่น้ำผักพริกค่ะ เอายากๆเนี่ย เนี่ยละโงกเหลืองค่ะ เห็นบ่ นี่ตุ่มมันค่ะเบิ้ง ตุ่มไข่เห็ดละโงกเหลืองไหม โอ้หน่อยคักเนาะค่ะ เพียอีก นี่ค่ะ เห็ดนาเขียวค่ะ ตูมมันค่ะ โอ้ตั้งดอกเดียวคุณโตนอยู่ค่ะเห็ดผึ้งนกยูงดอกนี่ หมูมันคือสีเขากระตาเพิ่นแล้วเนาะค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงอีกค่ะ ดอกหนึ่งเอา ไปตัดขาอยากซ้ำ เสานี่เห็ดผึ้งเครื่องอยู่ค่ะ ใหญ่กันอยู่ดีนะคะ แต่ว่าก็หุ้มเดียวกันนี่แหละค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ค่ะ อืมเพียอีกดอกนึง บ่เห็น อืม มืนค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงหัวเขียวค่ะพี่น้องออกเป็นหมู่เลยค่ะ โอ้ยตาสะอ่อนค่ะค่ะ ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลยเนี่ยโอ้โหพุ่นน่ะ เงาเดียว ใกล้สิฮอดรถแล้วค่ะมาลุ้นเห็ดนาแลกันเนาะค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรแล้วนะคะแพรก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะ เอามื้อนี้แพรก็มีความหมันมาฝากพ่อแม่พี่น้องหลายเติบคือเก่านะคะ เกือบเต็มกระตาเลยค่ะเนี่ย เห็ดงามงามค่ะมื้อนี้เลือกเอาแต่เห็ดงามๆเนาะค่ะเห็ดบานหลายเฮาก็บ่เอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของบ่าวอีดก็เต็มกระตาเลยค่ะโอ้ผักบักหลายเลยค่ะนะเอาไป อันนี้นะคะ ของบ่าวอีดก็ได้ ก็มีเห็ดรวมหลายๆอย่างหลายๆชนิดแล้วนะคะส่วนมากก็สิเป็นเห็ดเพิงเนาะค่ะเห็ดเพิงเขาเห็ดเพิงนกยูงเห็ดเพิงแดงเนาะค่ะแล้วก็เห็ดรวมเห็ดนาขาวนาแลไปนะคะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้แพรก็สิพ่อไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนั่นเลยนะคะพี่น้องขอบคุณค่ะ